จบไปแล้
จบไปแล้ว
ว
เป็นอีก EP หนึ่งที่เหมือน สนุกสนานแล้วก็เหมือนทำให้ตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยมันได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน่
เออมันสนุกอะ ใช
เนาะ
ก็ได้มีการแบบเขาเรียกว่ายังไงแบบได้รู้จัก
ก็คือ
กันเข้าไปอีก
อย่างแรกเลยนะคะก็คือ challenge แรกก็คือ
ต้อนรับ
ในเมื่อ
เมื่อ
เธอยายทีวัดผุเรียบร้อยเธอจะต้อง
เข้าร่วมงาน
เข้าร่วม
อีเวนต์
อีเวนต์ต่างๆที่วัดจัดเธอต้องร่วมไม่ได้ขาดนี่ไงมันงานบุญ
มันเป็นการบุญ
งานบุญอยู่ตรงหน้าแล้ว
เธอจะมาปฏิเสธได้ยังไง
ใช่สิ่งที่ทำคือต้องเต้น
เต้น
ขบวนแห่ไหนไม่มีเนยวัดพลูถือว่าไม่สมบูรณ์
วัดพลุ ถูกต้อง
และการที่เธอใช้นามสกุลวัดพลูเนี่ยเป็นยังไงคะเธอก็ต้องเต้นเธอจะมาเหนียมอายไม่ได้
ต้องเต้น ไม่ได้
เธอเนี่ยชักช้าไปรับเธอมาตั้งแต่โมงแล้วกูชอบมากมึงรู้ปะตอนเด็กๆอ่ะเวลาคุยกับย่ากับยายอ่ะ
เออ เขาจะบอกว่าโมงหนึ่งแล้วโมงแล้วไม่ตื่นอีก
เนี่ย โมงนึงแล้วยังไม่ตื่นอีก โมงนึงคือเท่าไหร่อ่ะ
7 โมงเช้านะ
มึงรู้ปะกู ไม่เคยรู้มาก่อนตอน
10 โมงก็คือ4 โมงเช้า 4 โมงเช้าเอ
10 โมงคือ4 โมงเช้าใช่ ตอนนี้ก็คือแบบเวลาเรามีญาติผู้ใหญ่เงี้ยเวลาคุยกับญาติผู้ใหญ่หรือแบบกลับต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนี่ย2
อ ใช่ 2 โมง
โมงแล้วยังไม่ตื่นอีกก็คือ 8 โมงใช่
ตื่นอีกคือ 8 โมงเช้างานบุญเขาก็จะเริ่มประมาณราวๆโมงหนึ่ง
ใช่โมงหนึ่งก็คือต้องมานะ
แห่แล้วแหละ
ทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีงานบุญน่ะ
ใช
โมงห่นึ่งเนี่ยเตรียมมานะ จะต้องเอามีดพกแล้วก็มาปาดกับก้นชามเพื่อให้มันคมแล้วก็มาเฉือน
เอองานครัวต้องมา
งานครัวต้องมา จริงแต่ฉากเต้นก็คือเธอฉันชอบสาวมาก
ใช่ชอบมกทายก
มกทายพี่มกทายกคือซาวดีมาก
ทำบุญโรชาตั้งบารมคอน
สมบัติร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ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 
ถ้าเกิดเอางี้ถ้าเกิดเธอเป็นโดนวัดพุเธอเต้นยังไงเต้นให้เขาดู
เย่เย่เย่เออเธอเต้นไง
เออ
เออ
กูอย่างนี้เลยกูอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
นาคจะต้องหยุดขบวนนะ
นี่ก็พิธีเต้นนาคหยุดแห่นะนาคยังไม่เข้าโบสถ์นะ
หยุดขบวน ยังไม่เข้าโบสถ์
นาคไม่เข้าโบสถ์นะนาคทำไมคะ ขนาดแม่นาคยังหยุดดูไม่ใช่แม่นาคพระโขนงนะแม่นาคที่จะบวช
ขบวนต้องหยุดแม่นาคแม่นาคต้องหยุดดู
แม่นาคที่จะบวชจะต้องหยุดดูที่วัดผุเต้น
เออ
จริงขบวนต่างๆก็คือหยุดเพื่อทำไมคะ
เออดูน้องที
และทุกคนตบมือเป็นเสียงเกลียวกราว
เพื่อต้อนรับ
แล้วมันมีฉากที่ พี่เนยเขาคิดอ่ะอีนี่มันก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
พี่เนยเธอตกหลุมรักแล้ว
เธอตกหลุมรักแล้วจากลุยลีลาการเต้น
ลีลาลวดลาย
ของทีวัดพลุ
จริงเนี่ย
เมื่อเต้นเสร็จก็ต้องยังไงต่อคะ
ต้องไปโปรยทาน
โปรยทานไฮไลท์อีกหนึ่งของงานบุญนะคะ
เธอจังหวะโปรยทานเนี่ยโรแมนติกมากที่กลางร่มถ้าเป็นเกาหลีก็คือตอนกลางร่มแล้วก็ฝนแล้วก็บอกว่า
ใช่ ใช่ หิมะตก
ทำอะไรที่นี่อ่ะคิมแตฮี
เออแต่ว่าที่นี่
ที่นี่เป็นวัด
หลบไป
เราไป ฉันจะมาเอาเหรียญเพราะว่าอะไรคะเมื่อได้เหรียญเปิดทางเสร็จแล้วจะต้องไปพาเธอไปกินเตี๋ยว
กินข้าวกินเตี๋ยวเตี๋ยวข้างวัดเตี๋ยว
แบบเป็น แบบเตี๋ยวในชุมชนเตี๋ยวในตลาดข้างวัดหรือว่าเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่เป็นแบบเจ้าประจำ
แบบ เป็นแบบไม่ใช่ร้านแบบไม่ใช่ร้านจริงจังเป็นร้านแบบเพิงๆแต่ว่าเขาจะอร่อยทุกคน
เออ เพิ งซุปอร่อยอ่ะ
ทุกคนน่าจะแบบเวลา
เรารู้สึกว่าร้านใกล้บ้านของทุกคนจะมีร้านแบบนี้อยู่แบบร้านหนึ่งที่เป็นร้านประจำ
เออ ร้านแบบเพิงๆแบบว่าเป็นแบบ
ใช
local อะไรอย่างเงี้ย่แล้วเหมือนแบบเขาจะแบบหมูสับตอกๆในถ้วยอ่ะ
แล้วเขาไปคนในถ้วยอ่ะ
แล้ว
นี่ให้หมูเยอะมาก
ให้หมูเยอะมากร้านนี้ให้หมูเยอะมากหรือว่าอาจจะเป็นเพราะพี่เนย
ใช่
เนาะ
ก็เลยต้องใส่รองเท้าวัดมา พีคพีค ซี
best scene ฉันให้รองเท้าวัด มึง
มึงมันคือเรื่องจริง
คือนึกออกไหมเวลาเราไป
ว่าเออไป
ทำไปบางทีเราใส่ถุงเท้าใส่รองเท้าผ้าใบไปแต่ว่าเราจะเข้าห้องน้ำมันต้องถอดรองเท้า
ใช่ไม่ต้องรองเท้า
แต่ว่าทำไมคะรองเท้ามันถูกตัดส้น
ตัดส้น
ถ้าเกิดเราใส่ถุงเท้าเหยียบไปทั้งเท้าอ่ะถุงเท้าเปียกแล้วก็ต้องทำไมคะรองเท้าแก้ว
มันเปีย ก รองเท้าบักแก้ว
ถึงแม้เราจะหนีบรองเท้าที่ต้องใส่ในห้องน้ำไป
มันก็ไปซีนรองเท้าแก้วไง
แต่เราต้องรองเท้าแก้วแล้วเราต้องเกาะผนังเพราะอะไรคะมันลื่น
แก้ว มันลื่น แล้วตัดแบบฉันว่า100 วัดตัดประมาณ99วัดที่จะตัดส้นนะคะ
ถูกต้อง แต่อันนี้ก็คือมันก็สอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ
ขำมาก เอ อใช่เรื่องของความเชื่อ
แบบว่าที่เขาบอกว่าไม่ควรที่จะเอาของวัดไปอะไรอย่างเงี้ยคนนั้น
ใช่ เป็นเหมือนกุศโลบายนิดนึง
กุศโลบายแต่น่ารักน่าเอ็นดูนะคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนเราพูดบ่อยๆว่าทุกอย่างที่มันเป็น character ของตัวพี่เนยอ่ะ
อืมอืม
แต่น้องต้าถ่ายทอดออกมาได้แบบ ได้ดี
ไม่ติดขัดอ่ะเรารู้สึกว่ามันลื่นไหลเป็นธรรมชาติรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ถูกเหมือนยัดเยียด
เนาะ ดูเป็นธรรมชาติมาก
character ให้เรารู้จักเนยแบบมากขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเขาว่าทำให้เราแบบ
ค่อยๆซึมซับความเป็นเขาไปเนาะ
เอออยากรู้จักเขาเป็นเขาอีกเยอะๆอะไรเงี้ย
จริงๆเหมือนกับว่าการที่เราได้ดูมา6 EP เรารู้สึกว่าเราค่อยๆเรียนรู้ความเป็นเนยอ่ะแล้ว
ก็จะมีอะไรที่แบบวู้
เราจะได้เห็นมุมมองอื่นๆหรือว่าแง่มุมต่างๆใน
ขึ้นมาอย่างเงี้ย
character ของเนยส่วนตัวของพี่ทีอ่ะเหมือนการที่เขาได้เหมือนการที่ได้มีเนยเข้ามาในชีวิตอ่ะเหมือนเขาได้เจออะไรอีกต่างๆมากมายที่มัน่สิ่งที่เขาไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อืม ใช แล้วซีนวัดน่ารักทุกซีนเลยอ่ะเราชอบมากมันแบบ
เนาะ
มันเขาเรียกว่าไงมันลื่นไหลไปหมดเลยอ่ะ
จริงๆเนาะด้วยความที่ character ของพี่เนยวัดพลุอย่างเงี้ยเป็นเด็กที่เติบโตมากับวัดแล้วก็ base setting ต่างๆก็คือจะเป็นวัด
เขาก็ต้องเออเขาต้องวัด ด้วยวัดอ่ะ
แต่ทุกอย่างที่เป็นวัดเรารู้สึกว่ามันสนุกมันน่ารักมาก
เออ
moment แล้วฉันบอกว่า ไอ้ตรงหน้าเธออย่ามาประเจิดประเจ้อให้มากนี่มันในวัดในวา
ซิเจอร์นะเออนี่มันวันในว้าวมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ
เธอต้องซ้อนมอไซค์นะ
ฉันอยากได้มากเลยอ่ะยามาฮ่า
ก็ อะไรนะ จับเรา
จับอะไรนะ
ไว้
จับเสื้อ
ที่กอดเอวซ้อนมอไซค์
กอดเอวกอดเอวซ้อนมอไซค์
น่ารักอ่ะ เธอ
สองข้างเป็นแบบทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบเป็นฉากเข้าวัดเป็นแบบวัดในชุมชน
เออน้องวัดในชุมชน
จริงแกงเพื่อนก็ดีอีกแหละ
เฮ้ย ใช่ดีดีมาก
เนาะแต่อย่างตอนสุดท้ายเนี่ยในเบรกสุดท้ายเบรกสี่ที่เหมือนตอนที่เนยมาหาที่จะเอาการบ้านมาให้ทำอ่ะ
โอ้ยฉันชอบเหมือนกันนะซีนนั้นน่ะดีนะ
เออ เหมือนตัวเนยก็ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างว่า ก็ต้องพยายามคือมัน
เออด้วยตัวเองด้วย
ก็จะมีความเป็นแบบพี่สอนน้องอ่ะคือฉันมารู้จักเธอในฐานะที่ฉันจะมาเป็นติวเตอร์ให้เธอแล้วเธอคือน้องที่ฉันติวให้แต่การที่เธอจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะ
อืม เป็นติวเตอร์ไม่ใช่มา ให้ฉันทำเออให้ฉันมาทำการบ้านให้มันไม่ได
จริงอ้ย่าขึ้นคิดเลข
เอออย่าเพิ่งคิดเลข
เธอพี่เนยเขาสรรหาคำมาจากไหน
ฉันชอบอะไรมีมีนี่ก็สนุกดี
เออมีนี่ก็สนุกดีเป็นสีสันของกลุ่ม
อืม
จริงแต่เรารู้สึกว่าเหมือนอย่างตอนที่เนยบอกกับทิวที่บอกว่า
อืม
เฮ้ยพี่เนย ยายเนี่ยมันมีแต่สมองมันไม่มีกำลังแล้วจะได้เหรอแต่พี่เนยก็บอกว่าไงคะ
มันอ่อนแอนะเออมันจะดีเหรอวะ
เป็นสีสันใหม่ๆให้กลุ่มถูกไหม
เป็นสีสัน ในกลุ่ม
เรารู้สึกว่าการที่ได้มีเนยเข้ามาอยู่ในแก๊งวัดภูเนี่ยอาจจะถึงแม้มีทิอยู่ในแก๊งวัดภูเนี่ย
มีที มีที
จะทำให้แบบว่าตัวของเนยเนี่ยเขามีความเปลี่ยนแปลงไป
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ด
ในทางที่ดีขึ้น
ี เดี๋ยวกินเตี๋ยวรอบหน้าอาจจะต้องจ่ายตังค์แหละเออเซ็งไม่ได้แล้ว
หรือเนี่ยแล้วดูจากตัวอย่างทำไม
เออ
ทำกันบ้านนิดหน่อยยังงงเลยแม่เดี๋ยวนี้พี่เนยทำกันบ้าน
แม่ ทำบ้านเองด้วย
มันแปลกๆแล้วก็ตัวติดพี่ทีตลอดแต่ว่าทำไมคะตัวติดแต่ว่าไม่พกโทรศัพท์เพราะอะไรคะไม่เติมเงิน
เออ ไม่ได้เติมตังค์
เธอ
ไม่ได้ละ
อยากจะซื้อบัตรเติมเงินให้เลย
เดี๋ยวขูดให้เลย
มันต้องมีซีนขูดหรือไม่ก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นสลิปเป็นสลิป
เดี๋ยวนี้เขาขูดอยู่ปะวะ
แต่
กูว่ามันไม่มีแล้วแน่เลยอ่ะ
สมัยเราอ่ะเป็นขูดเป็นขูดทุกคนสมัยนั้นเป็นขูด
เป็นขูดเป็นขูดเดี๋ยวนี้มันคงอัตโนมัติได้แล้วแหละเนาะเติมผ่านแบบ
แล้วก็กดเติมผ่านอะไรอย่างนี้
เติมผ่านแอ
หรือไม่ก็ไปซื้อสลิปซื้อสลิป
ปธนาคาร อีดอกรู้สึกแก่มากเลยอ่ะขูดอ่ะ
มึงแต่สมัยก่อนเนี่ยบัตรเติมเงินอ่ะมันมีลาย
มันจะมีคอลเลกชัน
ต้องเก็บสะสมบัตรเติมเงิน
ใช่ ทันกันปะ
เอ
เออ
อ น้องไม่ทันเพราะตอนนี้น้องเขาเราหนูใช้รายเดือนค่ะ
น้องไม่ทัน ใช่หนูใช้รายเดือนค่ะ
กับหนูแบบโอนออนไลน์เติมออนไลน์
หนูเออเติมเข้าแอปเติมผ่านแอปธนาคาร
จริง
ขอโทษด้วยค่ะ
เนาะ จริงและเนี่ยแหละทำให้เนยเนี่ยได้
อืม
พิสูจน์ตัวเองว่า
พิสูจน์ตัวเอง
เราไม่ใช่
เด็กกาอาราเล
ธรรมดาอย่างน้อย่ถ้าเราตั้งใจอะไรเราถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำอะไรอ่ะมันก็จะประสบความสำเร็จถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะต้องเริ่มทำกันบ้านด้วยตัวเองแล้ว
ความสำเร็จ เขาอยากเอ้ยเพราะอาทิตย์หน้าเขาจะต้องแบบเริ่มจะเริ่มจีบแพมใหม่หรือเปล่าเอ
เออเธอแล้วอย่าง
อ
EP หน้าตัวอย่างต่อไปอ่ะ
อืม
ที่บอกว่าเดี๋ยวพี่เล่นเป็นแพมให้แล้วก็
ลองไหนลองใหม่สิ
มันต้องมีซีนแบบตกหลุมรักซีนกุ๊กกิ๊กซีนน่ารักน่าเอ็นดูจัดช่อด้อกไม้แล้วแบบว่า
จัดช่อดอกไม
ยายพิธีถูกแกล้งแล้วก็เราก็มีพี่เนยมาช่วยพี่เนยวัดภูมิมาช่วยทุกคนเกรงบารมีพี่เนยหมดนะ
แกล้งโดยเด็กวัดเออ มาช่วย โอ้ย ไม่รู้หรอเป็นเด็กของใครอ่ะเออ
เออ อยากมีพี่เนยมารับที่หออ่ะเสียดายอะไรรู้ป่ะ
เออ เออ
ไม่ได้อยู่หออยู่บ้าน
เดี๋ยวมีอาจจะมีพี่เนยบางชันมาขับรถไป
เออเนี่ยพี่เนยบางชันมีเปล่า
จริง
พี่เนยคองคุก็ได้พี่เนยนวลจันทร์อย่างเงี้ยเอ้ย
ได้
เขิน
ต้องติดตามรอกันอาทิตย์หน้านะทุกคน
เธอมันสนุกมากเป็นซีรีส์ที่แบบผ่อนคลายเพลิน
เพลินนะ ทำงานเหนื่อยๆก็นะ
คือมันทำให้เราได้หัวเราะตลอดทุกสัปดาห์
จริง
เนาะคือน่ารักด้วยมวล
ใช่
ด้วยสไตล์อย่างเงี้ยความเป็นแบบ
กลิ่น
กลิ่นอายบ้านๆมันทำให้เรารู้สึกว่า
ของมันน่ะมัน เหมือนเรากินแบบขนมไทยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ชอบ
จริงหอมกรุ่น
หอมกรุ่นนะคะ
เนาะ เอ็นดูมากมาสองคนอาจจะเหงานิดนึงทุกคน่แต่เชื่อว่าความสนุกอีเดินหัวเราะดังมากอีเดินหัวเราะเผื่อข้างบ้านไปแล้วแต่ว่ามันคือ energy
ใช ขอโทษค่ะ โอเค energy อะทุกคน
เพราะว่าทำไมคะถ้าไปเต้นอ่ะเต้นใหม่หนึ่งสองสาม
เอาซะ เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเอ๊ะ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 
เฮ้เฮ้เฮ้ จะบอกให้เพื่อนไปบวชก็ไม่ได้แล้วว่าเพื่อนไม่ยอมบวชใหม่
พัก พัก
โอเค
พักอยู่ตรงนั้น
พักอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน
นะคะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่า สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงทุกคนเราไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หน้า
ใช่ อาทิตย์หน้าเขาจะมีออนหรือเปล่า
มันคือตรง กับวันศุกร์ที่ 30 ไม่รู้ว่าเขาจะ
วันศุกร์ 30 มี
ฉายปกติหรือว่าจะงดฉายไปหลังปีใหม่นะคะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้า
ถ่ายไปหนึ่ง เดี๋ยวว่ากัน
อะไรยังไงก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ
line up เนาะติดตาม่ได้
ใช ค่ะเพราะว่าเรามี line up ประกาศทุกวัน
จันทร์เวลาเที่ยงตรงนะคะ
จันทร์เวลาเที่ยงนะ คะทุกคนส่วน React Series พี่เจจีนเนยก็มาทุกสัปดาห์แน่นอนนะคะก็ฝากติดตามมันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่เผื่อถ้าเกิดมาทันทีปั๊บจะได้รู้เลยว่ามาแล้วนะคะ
แจ้งเลยกดกระดิ่งเลยพอลงคลิปปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บได้ดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยสุก
ก็มีความสุขนะคะหรือว่าใครที่ไม่ได้ไปปีใหม่ไหนอยู่บ้านก็เปิดWatchWhy
ใช่
Channel ดูได้เพราะว่าเราจะมีคลิป special ต่างๆลงให้ทุกคนได้ดู
เชื่อใช่ถูกต้องค่ะ ไม่เหงาแน่นอน
ไม่เหงาปีใหม่WatchWhyอยู่เป็นเพื่อนทุกคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
นะคะผมก็ขอบคุณพี่ใจดี ASP ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย เฮ้เฮ้เฮ้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
เฮ้เฮ้ ชาจะปันลบกันเฮ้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 